วัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิว Cryogonal กันนะ ก็นี่นั่นเองนะครับ ตัว Cryogonal ที่เราจะมารีวิวกันนะ ผมก็จะใส่แบบนี้ให้มันเลยนะ เป็นแว่นตานะ มันจะได้บวกพลังโจมตีพิเศษของมันด้วยนะ โอเค stat เริ่มต้นก็ดีอยู่นะ skill ก็เป็นธาตุพืชแล้วก็ธาตุน้ำแข็งนะ แล้วก็ธาตุปกติ โอเค ดูเหมือนจะมีสามธาตุนั่นนะคะ โอเคก็ skill มีสามธาตุนะธาตุพืชธาตุปกติแล้วก็ธาตุน้ำแข็งนะ โอเค skill ulti ก่อนเลยฮะ ปล่อยลำแสงสร้าง damage special attack ธาตุพืชนะ ต่อโปเกมอน ถ้าโปเกมอนอีกฝ่ายถูกแช่แข็งนะ จะเพิ่มห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าที่ผมเข้าใจนะ พลังโจมตีร้อยยี่สิบนะ แล้วก็ skill ที่สองนะ โอล่าโอล่าบีมนะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ สร้าง damage special attack ธาตุน้ำแข็งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ศัตรูอะไรเนี่ยทำให้ special attack อีกฝ่ายลดลงนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องสอง turn สะสมไม่ได้นะ โอเคนะ เพิ่ม special attack ให้ตนเองมีผลสอง turn นะ โอเค skill ต่อไปนะ Freeze Drying ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ สร้าง damage special attack ธาตุน้ำแข็งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะทำให้ศัตรูแค่ถูกแช่แข็งนะ เป็นแบบหมู่นะ แล้วก็ passive นะ ในการต่อสู้เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์นะ special attack ให้ตนเอง กัน damage ธาตุดินนะ ดีอยู่สำหรับ train ผมก็ train สิบให้มันไปเรียบร้อยนะสำหรับ stat ก็รีในคลิปเลยนะ โอเคร่างวิวัฒนาการก็มีร่างเดียวนะ แล้วก็ skill ยีมผมก็ยังไม่ได้ปลดล็อกเลยนะ โอเคเราก็จะใช้ทีมนี้นะฮะ ไปลงอะไรให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ โอเค ขั้นตอนแรกเลยนะ PvP พลังก็ใกล้เคียงกันอยู่นะฮะ โอเคหนึ่งล้านสี่กับหนึ่งล้านสี่นะ แต่เขาจะมากกว่านิดหน่อยนะ ไม่รู้ว่าตัว damage ตัวเดียวจะไหวหรือเปล่านะ โอเค ใช้ skill หมู่ไปก่อนเลยนะ แล้วก็ buff นะฮะ แต่โชคดีนะที่อีกฝ่ายเป็นทีมไฟ โอเค ติดมึนไปก่อน โดนโฉบนะ ปล่อยน้ำแข็งใส่ไปฮะ โอเค หลังจากนั้นก็ skill น้ำแข็งไปฮะ อืม แรงอยู่นะทำไปเล่นไป โอเค เรา ulti ใส่เลยนะฮะ โอเค แล้วก็ใช้ ulti ใส่เลยฮะ อืมการ์ดอนตายเลยนะฮะ โอเคทำการ copy speed ฝ่ายไปนะฮะ โอเค ดูเหมือนตัว damage หลักเราใกล้ตายละโอเค น้ำแข็งไปฮะ ติดแช่แข็งละ โอเค เพิ่มเกราะไปฮะ รู้สึกเหมือนลิซาดอนมันติดเผาได้แรงดีนะฮะ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองเพิ่ม special attack ให้ตนเองดูนะ โอเคลิซาดอนเกือบตายละโอ้ตัว damage หลักเราตาย auto ไปเลยฮะ โอเคเราก็ชนะแล้วนะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะไปลงอย่างอื่นกันนะฮะ เราจะมาลองลงด่านกันนะฮะ ด่านที่พลังใกล้เคียงกับเรา ผมว่าอย่าเอาใกล้เคียงเลย เอาประมาณห่างกันสักห้าหมื่นดีกว่า ห้าแสนห้าแสน ไม่ใช่ห้าหมื่น โอเค ก็ speed ไปฮะ แล้วก็ skill โอ้มันก็แรงอยู่นะใน wave หลังๆ แต่ผมว่าผมไม่ได้แนะนำให้ใช้ดีกว่า โอเค มันก็ไปได้อยู่นะ buff ไปฮะ แล้วก็ skill หมู่ก็แรงอยู่นะฮะตัวนี้ แล้วก็ buff แล้วก็ใช้ skill นี้ไปฮะ buff ตัวเอง โอเค ตายไปนะ โอเค มาถึงด่านบอสแล้วนะ โอเค skill ไปก่อนอู้บอสเกือบตายเลยนะฮะ โอเค buff หลังจากนั้นก็ Solar Beam ไปฮะ ไม่น่าใช่ Solar Beam นะ skill เมื่อกี้ โอเค ยังไหวอยู่นะ เดี๋ยวลองลงใหม่นะ แต่เปลี่ยนด่าน โอเคด่านนี้นะ ผมก็ไม่รู้นะว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะไหวแหละ มั้งนะ โอเค buff ไป เอ้ยก๊อป speed แล้วก็อือเริ่มตีไม่เข้าแล้ว แสดงว่าต้องพลังห่างกันจริงๆนะถึงจะตีเข้า โอเค น้ำแข็งไป แต่ก็ตีลูเกียเข้าอยู่นะ โอเค ไม่เข้านะ เพราะถูกโจมตีด้วยธาตุไฟ โอเค แล้วก็ไปฮะ โอเค ด่านแรกชิวๆก็ speed ไปฮะ แล้วก็ skill งูไม่เข้าเลย แล้วก็ buff ไปฮะ แล้วก็ อู้ผมว่าผมไม่ใช้ ulti ดีกว่า เดี๋ยวตัวที่ผมรีวิวอดโชว์ โอเค อาจารย์ใช้ธาตุพืชสี่หมื่นนะ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากใช้ด้วย อือเจ็ดร้อย น่าทุเรศมากฮะ คือมันต้องชนะทางจริงๆอ่ะ ถึงมันจะโจมตีแรงอ่ะ โอ้ติดน้ำแข็งยกตี้ ไปฮะ น้ำแข็งอีกรอบแคลการติ อือเจอที่ผมมันแรงไง แต่ไม่เป็นไร การลงด่านมันก็ถือว่าอยู่ในระดับ A บวกนะ A บวก ส่วน PvP ผมขอให้ระดับ C เลยนะ โอเคนะ เดี๋ยวจะมาลองเปลี่ยนตัวกันบ้างฮะ เป็นทีมถึกนะ โอเค จากกิราชี่นะ เปลี่ยนเป็นเรจิล็อกนะฮะ แล้วก็ลองไปสู้กับคนเดิมที่เราแพ้มาฮะ เอ้ย ที่เราชนะมาฮะ แต่เราจะมาดูกันนะว่าตัว damage หลักของเราจะตายหรือเปล่า เมื่อเปลี่ยนเป็นทีมถึกแล้ว โอเคมาถึง buff เลย โอเค buff ตึงๆนะ โอ้โห ไม่เข้าเลยนะ โอเค skill หมู่ไปฮะ ไม่เข้าเหมือนเดิมฮะ โอเค ดิน เรจิล็อกมันไม่ค่อยแรงเหมือนเจียชี่ไงทุกคน มันก็เลยจะได้รีวิวมากกว่า โอเค อีกฝ่ายก็เพิ่มโล่นะ โอ้ก็ถือว่าเข้าอยู่นะ เคลียร์โล่ไปก่อนนะ แล้วก็ ulti เซกาดอนแทบไม่เข้าเลยนะ โอเคลด speed อีกฝ่ายไปฮะ แล้วก็น้ำแข็งไปฮะ อู้แช่สามสยองขวัญ โอเค แล้วก็ buff ไปฮะ กูจะโดนเผาตายยกทีม ช่วยด้วย อืม ไม่มีเจียชีมันก็ลำบากอย่างนี้แหละฮะ โอเค อ่ะเราไปแช่ตัวซ้ำอีกเจริญ โอ้ ตัว damage หลักเราตายนะฮะ มาดูกันเลยเจล็อกจะเดี่ยวเดี่ยวได้หรือเปล่า มันตีไม่เข้านะทุกคน แต่มันติดเผาตายเลยเจล็อก โอเค ดูเหมือนทีม speed จะดีกว่านะ ใน PvP หรือว่าผมต้องอัพ passive มันกันธาตุดินอยู่นี่นะ โอเค passive มันก็ไม่ได้บวกความถึกนะ มันบางไปทุกคนไอ้เจ้าตัวเนี้ยธาตุน้ำแข็งโคตรบางเลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนทีมสู้นะฮะ โอเค ทีมถึกเหมือนเดิม แต่แค่เปลี่ยนทีมสู้ เป็นทีมนี้ ผมว่ายังไงก็ไหว ดูจากสภาพละ โอเค เพิ่ม buff แล้วก็น้ำแข็ง อืมมันเหมือนเป็นตัวป่วนมากกว่าฮะ ตัวนี้ เนี่ย เนี่ย มันน้ำแข็งได้เรื่อยๆ มันติดแข็งได้เรื่อยๆนะ แต่คงใส่ทีมหลักไม่ได้นะ แต่มือใหม่อาจจะใส่ทีม PvP ก็ได้นะ มันก็เป็นตัวกวนอยู่นะ แต่ต้องมีตัว burst damage นะ ใส่มาเดี่ยวๆไม่ได้นะ ผมว่าไอ้ตัวนี้มันเหมาะเป็นตัวปั่นป่วนมากกว่าตัวสร้าง damage หลัก โอเค เดี๋ยวจะมาลองกับทีมหลักของผมนะ โอเค โอเค ทีมน้ำฮะ ทีมน้ำ ลองไปสู้ใน ลองไปสู้ใหม่ฮะ ลองไปสู้ใหม่ โอเค แต่ไม่รู้อ่ะอาซิอุสผมอาจจะฆ่าหมดหรือเปล่า โอเคไม่หมดฮะ ติดไป แล้วก็ buff ผมอู้การ์ดอนมันเรียกตีเนี่ย ไม่ใช่ความผิดผมนะ อยากรู้ว่ามันติดเผาจากอะไรทำไมเผามันโคตรแรงขนาดนี้ หรือว่าการ์ดอนมันทำให้มันแรงขึ้นนะ ผมไม่ทราบนะ โอเคอาซิวผมมันมันแรงเกินไปอะแล้วทีมเขาก็กระจอกเกินไป อันนี้ผมไม่ได้ว่านะ ถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วเป็นเขาอ่ะ ผมไม่ได้ว่าเขานะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ ไปแล้วครับ